สบายดีทุกคน มื้อนี้เป็นมื้อวันอาทิตย์แม่พันธุ์ปิดฮ้าน มีคนมาขายจิหล่อหน้าเฮือนเลย แม่พันธุ์ก็เลยซื้อมาป่นเอาซะเลย ก็เลยไปหาหน่อไม้หลังบ้าน สวนหลังบ้านของ หรือว่าสวนหลังเฮือนของแม่พันธุ์ และนี่ก็คือหน่อไม้ที่แม่พันธุ์หามาได้ หลังจากนั้นแม่พันธุ์ก็เอามาล้างส้ม แล้วเอาใส่หม้อต้ม ต้มสักครึ่งมื้อเลยทุกคนกว่าสิได้กิน คือกว่าสิจืดหน่อไม้ ต้มด้วยเตาถ่าน ปิดฝาไว้ทุกคน ปิดฝาไว้ครึ่งมื้อจึงมาจอบเอา หลังจากนั้นแม่พันธุ์ก็เอาจิหล่อมาล้าง อันนี้แม่ค้าใส่ขี้มาให้เรียบร้อยแล้ว นี่คือจิหล่อที่แม่พันธุ์ล้างมาได้ หลังจากนั้นแม่พันธุ์ก็มาขัว เอาน้ำใส่เล็กน้อย เอาเกลือใส่เล็กน้อย แล้วมาขัวขัว อันนี้คือเทคนิคการขัวจิหล่อ ให้สุกไวเด้อทุกคนเด้อ เอาน้ำใส่ก่อน ถ้าเราบ่ใส่น้ำเฮ็ดให้จิหล่อเราไหม้หรือทางในมันสิบ่สุก อันนี้เราต้องใส่น้ำก่อน หลังจากนั้นใส่มะเขือลงไปคั่ว เวลาน้ำแห้งแล้ว หลังจากนั้นแม่พันธุ์ก็ซอยผักบัว ผักเสริมรวมหอมรวมเฮา มีต้นหอม หอมป้อม ซอยลงไปเลยจิหล่อ หลังจากนั้นเราก็มาจ้ายจ้ายก้างทั้งหนวดมันออกให้หมดเลย เด็ด เด็ดขา เด็ดง่ามมันออก เด็ดออกให้หมดเลย เพื่อเวลาเรากินมันจึงบ่คาคอเฮาหรือว่าติดคอเฮา เอาออกให้หมดเลย นี่ ประมาณนี้ จ้ายไปเรื่อยๆจนจิหล่อเฮาหมด หลังจากนั้นแม่พันธุ์ก็ค้างหม้อ ใส่ผักตำนิลลงไป เก็บจากสวนหลังบ้านเช่นกัน ลวกลวกลวกให้ผักตำลินเฮาสุกเขียวงามอุ้มทุ่มกำลังแซ่บ หลังจากนั้นแม่พันก็ซ้อนขึ้นมา วางไว้ในถาดหน่อไม้ของแม่ ว้าเป็นตาแซ่บเด้อทุกคน มื้อนี้เรามากินกันแซ่บๆเลย หลังจากนั้นจิหล่อของเราแม่พันก็มาตำตำตำใส่มะเผ็ดสองหมาก แม่พันบ่กินเผ็ด ตำไปเรื่อยๆ ใส่แป้งนัวลงไป หนึ่งบ่วงกาแฟหรือว่าหนึ่งช้อนชา ตำตำตำให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกัน ตำตำให้แหลก หลังจากนั้นแม่พันก็เอาผักหอมเราลงไปใส่ ผักหอมของแม่พันพันก็มีผักบัว ผักหอมเปรย์และผักหอมป้อมรวมกัน มาซอยรวมกัน หลังจากนั้นแม่พันก็ใส่น้ำต้มสุกลงไป ขลนขลนขลน แม่พันบ่ได้ใส่เกลือเพราะว่าใส่ในตอนขั่วจิหล่อแล้ว เกลือของเราก็จะซึมเข้าไปในจิหล่อเฮ็ดให้จิหล่อเรามีรสชาติเค็มหน่อยหนึ่ง เวลามาปรุงเราก็บ่ได้ใส่เกลือ เพียงเท่านี้เราก็ได้ป่นจิหล่อแซ่บๆแล้ว อ๋อ มีเคล็ดลับ ถ้ากินกับข้าวเจ้าเราต้องใส่น้ำเด้อทุกคนเด้อ เพื่อจะกินกับข้าวเจ้าได้ง่าย ถ้าป่นแห้งเราต้องกินกับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวคุยเลย อันนี้แม่พันกินกับข้าวเจ้าก็เลยใส่น้ำต้มสุกลงไป ไปเราไปกินกันเลย